ก่อนอื่นต้องขอสวีดัสสวัสดี มิตรรักแฟนข่าวทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ผมก็เริ่มมีเวลาที่จะมารายงานข่าวให้ทุกท่านทราบแล้วนะฮะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับผม วันนี้มีรายละเอียดของข่าวผู้พิการฮะ คนพิการได้เฮแน่นอนฮะ ครม.บอกก็จะจ่ายเงินเยียวยาให้ หนึ่งพัน บาท สองล้านรายทั่วประเทศ ทำไมแค่ หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวไปเจาะลึกรายละเอียดกันดีกว่าครับ ต้องขอพวกเอ้ยขออภัยนะครับ เพราะช่วงนี้ข้างๆบ้านเจาะเวลาหาอดีตอาจจะมี เสียงสว่านเข้ามาเล็กน้อยนะฮะ อ่ะไปดูประเด็นข่าวกันเลยดีกว่านะครับว่าคนพิการเฮยังไงครม.จะจ่ายยังไง เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมนะฮะ นายปรเมธีวิมลสิริ ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะกล่าวในการแถลงข่าวว่าศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดตึกสันติไมตรีนะครับทำเนียบรัฐบาลนั่นเองถึงการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบปัญหาทางสังคม และมาตรการช่วยเหลือผู้พิการว่า ว่าด้วยกระทรวงพบนะฮะได้ดำเนินมาตรการช่วยเหลือเยียวยากลุ่มผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดโรคโควิดนั่นเอง เป็นไปตามกลไกนะฮะ ในหลายภาคส่วนอาทิมาตรการลดภาระทางด้านการเงินลดค่าเช่า บ้านของผู้มีรายได้น้อยจากการเคหะแห่งชาติลดค่าผ่อนที่อยู่อาศัยของบ้านมั่นคงจากสถาบันองค์กรพัฒนาชุมชน ลดหนี้กองทุนหนี้กู้ยืมต่างๆนะฮะที่กระทรวงต้องดูแล ทั้งในส่วนของผู้สูงอายุและผู้พิการนั่นเองรวมไปถึงมาตรการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนต้องนำของออกมาจำนำในโรงรับจำนำของรัฐบาลและได้รับการลดดอกเบี้ยและยืดอายุตั๋วจำนำออกไปอีก ไม่ต้องรีบหาเงินมาผ่อนในช่วงช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเดือดร้อนกันทุกคนเลยฮะทั่วหน้าเลยฮะ ทั้งนี้กระทรวงเองมีมาตรการใหม่ในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนที่เพิ่งเริ่มดำเนินการในการดูแลสวัสดิการของกลุ่มต่างๆดังนี้นะครับ หนึ่งนะฮะกลุ่มผู้พิการซึ่งได้รับเบี้ยคนพิการรายละแปดร้อยบาทต่อเดือนตามปกตินั้นล่าสุดทางครม.มีมติเห็นชอบให้ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐ และมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์จะได้รับเงินรายรายเดือนนะฮะเป็นเบี้ยรายเดือนรายเดือนเพิ่มเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาทเริ่มจ่ายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะฮะ และในขณะเดียวกันในช่วงที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนี้ครม.มีมติเห็นชอบให้กองทุนคนพิการจ่ายเงินเยียวยาให้ความเดือดร้อนของผู้พิการ สองล้านคนที่มีบัตรสวัสดิการของรัฐ รายละ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งครั้งนะฮะซึ่งอยู่ระหว่างการประสานงานของกระทรวงนั่นเองและกระทรวงการคลังเพื่อให้จ่ายเงินเข้าในระบบบัญชีที่ผู้พิการใช้รับเบี้ยคนพิการทุกๆเดือนอยู่แล้วและคาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาในเดือนนี้นั่นเองในด้านของเด็กอ่อนนะฮะสายด่วนพบ รับแจ้งเรื่องเดือดร้อนมากที่สุดคือเด็กอ่อนไม่มีนมทานเนื่องจากปกติได้รับการดูแลจากศูนย์เลี้ยงเด็กที่ในขณะนี้ต้องปิดให้บริการ กระทรวงพบเองจึงจัดสรรเงินจากกองทุนคุ้มครองเด็กพร้อมเปิดรับบริจาคเด็กที่เคยได้รับการดูแลในศูนย์เลี้ยงเด็กก็จะได้รับนมผงจัดส่งถึงบ้านกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ผู้ปกครองบางส่วนนะฮะได้เริ่มกลับไปทำงานแล้วจึงได้รับความเดือดร้อนจากการที่ศูนย์เลี้ยงเด็กยังไม่เปิดนั่นเองทางกระทรวงจึงเริ่มทำระเบียบวิธีปฏิบัติเพื่อเป็นแนวทางสำหรับศูนย์เลี้ยงเด็กร่วมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและอาจจะกลับมาเปิดทำการได้ในเร็ววันนี้ส่วนด้านผู้สูงอายุนะฮะกระทรวงได้ทำเป็นคู่มือเพื่อไกด์ไลน์วิธีดูแลตัวเอง ซึ่งในจุดนี้ยังไม่มีผู้สูงอายุที่อยู่ในการดูแลติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะฮะเยี่ยมเลยทีเดียว ซึ่งนายปรเมธีนะฮะกล่าวอีกว่าขณะนี้สายด่วนพบหนึ่งสามศูนย์ศูนย์มีผู้โทรเข้ามาร้องทุกข์จำนวนมากประมาณ สองหมื่น สายต่อวันโอ้จนต้องขยายคู่สายและเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่ซึ่งความเดือดร้อนส่วนมากเกี่ยวกับสิ่งของอุปโภคบริโภครายได้ลดลงและชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งทางกระทรวงก็มีโครงการสำรวจพบ จบที่ชุมชนนี่นี่คือสโลแกนนะฮะเป็นการใช้คนเป็นฐานในการดูแลชุมชนร่วมกัน โดยขณะนี้มีชุมชนแออัดที่กระทรวงดูแลอยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบหก ชุมชนด้วยกันฮะในเขตกทมกรุงเทพมหานครนั่นเองมีการลงพื้นที่สำรวจความต้องการเพื่อสนับสนุนและดูแลให้เหมาะสมกับความต้องการอาทิ สองร้อยสามสิบ ชุมชนมีความต้องการเรื่องอาหาร จึงจะตั้งครัวกลางปรุงอาหารเพื่อให้ประชาชนสามารถมารับได้เลยนะฮะหรือฟู้ดแบงค์ที่มารับวัตถุดิบไปทำอาหารเองที่บ้านเพราะบางชุมชนต้องการสนับสนุนแค่ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเองที่ไม่ต้องไปทำงานรวมไปถึงบางชุมชนที่ขาดแคลนและต้องการการสนับสนุนทุกเย็นนอกจากนี้ทางกระทรวงเองนะฮะยังร่วมกับกรุงเทพมหานครดูแลชุมชนอีกกว่า สองพัน แห่ง ขณะที่ในต่างจังหวัดจัดให้มีการดูแลในรูปแบบที่คล้ายกันนี้ ร่วมกับเครือข่ายต่างๆอีกเช่นกัน ทั้งนี้นะครับในส่วนของกลุ่มคนไร้บ้านที่หลายส่วนกังวลว่าจะเป็นกลุ่มแพร่เชื้อนั่นเองปลัดกระทรวงพบนะฮะกล่าวว่าสถานการณ์คนไร้บ้านดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับช่วงที่โควิด สิบเก้า ระบาดใหม่ๆ จากการชักชวนคนไร้บ้านให้มา ให้เข้ามาอยู่ในการดูแลของกระทรวงในกทม เพิ่มขึ้น สองร้อย ราย ส่วนในต่างจังหวัด ห้าร้อย ราย แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับที่สะดวกกับการใช้ชีวิตอิสระข้างนอก ซึ่งทางกระทรวงเองก็ได้แจกหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์ให้ความรู้ในการดูแลป้องกันตัวเองให้กับคนเร่ร่อนเหล่านี้นะฮะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองและคนในสังคมด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวมาตรการนะฮะเลี้ยง หรือเฝ้าดูแลคนพิการ คนไร้บ้าน คนเร่ร่อนนะฮะ ให้มีชีวิตได้ดีขึ้นนะฮะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ ถ้าจัดสรรได้จริงๆนะฮะ ก็ดีครับช่วยกันครับ ไม่ว่าจะทุกภาคส่วน คนเดือดร้อน คนเยียวยา คนพิการ ผู้สูงอายุ นักศึกษาทุกอย่างฮะ ถ้าคุณสามารถเยียวยาได้จะดีเลยครับนะฮะ กับโครงการแบบนี้นะสำรวจพบจบที่ชุมชน แล้วก็ชุมชนหลายชุมชนที่ต้องเดือดร้อนนะฮะ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนด้วยนะครับ โอ้โห เห็นใจขณะผมอยู่บ้านเนี่ยเป็นตึกโอ้โหโคตรร้อนเลยนะฮะ เอาละครับสำหรับวันนี้ข่าวข่าวดีๆสำหรับ ท่านพิการคนพิการนะฮะ ครม.ก็เคาะจ่ายเงินเยียวยา พัน บาทนะฮะ แต่ว่าผมว่าอาจจะน้อยไปนะพันหนึ่งอาจจะ สองพัน สามพัน ก็ได้ฮะ หรือถ้าคุณมีงบก็ ห้าพัน ก็ได้นะฮะ เออ นะครับ เขาก็ได้อยู่ได้เหมือนมนุษย์ปุถุชนเหมือนเราเนี่ยครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ฮะหอมปากหอมคอกันแล้ว เรามาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะ ช่วงนี้สวัสดีครับ ใครที่มาใหม่นะฮะ อย่าลืมกด subscribe ท้ายคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะฮะ อย่าลืมฝากเม้มฝากแชร์นะฮะ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่าน โชคดีครับ ผมมารุตตูเคนซูกูด